อย่างที่บอกค่ะว่าพรรคเพื่อชาตินะคะนโยบายรอบด้านอีกหนึ่งด้านที่ให้ความสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือด้านการสาธารณสุขด้านการแพทย์นะคะขออนุญาตขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับคุณหมอวิชัยนายแพทย์วิชัยทวีปวรเดชรองหัวหน้าพรรคเพื่อชาติค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้มาปิดท้ายอีกแล้ว สองวันก่อนก็พูดไปห้าเรื่องรวมกัน ขอสรุปง่ายๆสั้นๆนะครับไม่ต้องเสียเวลาก็คือห้าเรื่องที่พูดถึงเนี่ย ขอสรุปอย่างนี้เรื่องแรกที่ผมพูด ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มคุณ สิทธิของบัตรสามสิบบาทหรือ บัตรทองหรือจะเรียกว่าบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมกล่าวไปนั้นเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าจริงๆมันควรจะเป็นสิทธิพื้นฐานตั้งแต่วันที่มีบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้ว ว่าไม่ควรนะครับให้ประชาชนต้องมาลำบากเอาใบส่งตัว ถ้าเผื่อเจ็บป่วยที่กรุงเทพหรือในใน จังหวัดอื่นๆที่ต่างจากภูมิลำเนาที่ไปขึ้นทะเบียนไว้ ทำไมล่ะครับถึงผมถึงบอกว่ามันควรจะต้องเป็นสิทธิพื้นฐานตั้งแต่ต้นแล้ว ก็คือ มันควรจะเข้าได้ทุกที่ทั่วประเทศที่เป็นโรงพยาบาลรัฐโดยสามารถใช้สิทธิ์เจ็บป่วยจริง ก็ไม่ต้องจ่ายเงิน ตั้งแต่วันเริ่ม เริ่มมีโครงการบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้ว แต่เพราะเนื่องจาก รัฐ บอกว่ามันเคลียร์บัญชีระหว่างโรงพยาบาลไม่ได้ ลำบากก็เลยผลักภาระนี้มาให้กับพ่อแม่พี่น้องมันถูกต้องไหมครับ มันถูกต้องไหมครับที่ภาครัฐทำบัญชีไม่เป็นแล้วก็บอกว่าประชาชนต้องเดือดร้อนเองจะต้องจ่ายเงินไปก่อนแล้วค่อยมาตั้งเบิกต้องมาตรวจสอบซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเกือบร้อยทั้งร้อย ไม่เคยสามารถเบิกได้ นั่นหมายความว่าเป็นการผลักภาระให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยไม่จำเป็น ทำไมผมถึงบอกว่าทำไมอ่ะทำไมไม่ให้สิทธิ์ตั้งแต่ต้นไปเลยอ่ะ มันเป็นกระเป๋าเดียวกันครับมันเป็นทั้งโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาล มหาวิทยาลัย ทั้งหมดนี้มันเป็นของรัฐมันเป็นกระเป๋าเงินของรัฐ นะครับทำไมอ่ะกระทบบัญชีกันไม่ได้เลยผลักภาระให้พ่อแม่พี่น้องอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับมันควรเป็นสิทธิ์ตั้งแต่ ตั้งแต่มีโครงการบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่ผมพูดไปเมื่อสองสามวันก่อนเรื่องที่สองที่ผมพูดก็คือเรื่องคุณภาพของการรักษา การพูดถึงคุณภาพของการรักษาไม่ได้หมายความว่า แพทย์ ไม่เก่ง แพทย์ไทยไม่ได้มาตรฐาน ไม่ใช่เลยนะครับแพทย์ไทยมีมาตรฐานดีมาก นิสิตนักศึกษาแพทย์ที่จบใหม่ เรามีคุณภาพเหนือกว่า หลายๆประเทศอารยะทางยุโรปหรืออเมริกาด้วยซ้ำไป แต่เหตุผลว่าทำไมคุณภาพของการรักษาเนี่ยมันถึงยังไม่เป็นที่พึงพอใจของพ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะบอกกันตรงๆเลยนะครับ เรามีเวลาให้หมอตรวจคนไข้ต่อ ต่อคนต่อครั้งที่ที่พบกันเจอหน้ากันกับระหว่างหมอกับคนไข้เนี่ยน้อยไปครับ ประมาณแค่เฉลี่ยสามนาทีต่อคนต่อครั้งที่มาหาหมอที่ โอ พี ดี ของโรงพยาบาล ไม่ใช่หมออู้งาน หมอไม่ใช่หมอไม่ยอมทำงานไม่ใช่หมอตรวจช้า พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าไปยืนที่ โอ พี ดี ก็จะเห็นนะครับว่าคนไข้แต่ละแต่ละวันแต่ละคนที่มา โอ พี ดี มากมายมหาศาลหมอหนึ่งคนมีภาระการตรวจคนไข้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน ต่อวันที่ออกตรวจ โอ พี ดี พ่อแม่พี่น้องครับลองหารเฉลี่ยนะครับมันก็อยู่ประมาณนั้นนะครับสามนาที ต่อ ครั้งที่เจอหน้ากัน ในสามนาทีเนี่ยต่อให้หมอเก่งแค่ไหนก็ตามเนี่ย ไม่มีทางครับที่จะได้คุณภาพของการรักษาที่ดีพอแล้วพ่อแม่พี่น้องรู้ไหมที่ผมเอาประเด็นนี้มาพูดก็เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่ไป โอ พี ดี เป็นโรคที่นะครับ สามารถ ที่จะหายเองได้หรือเป็นโรคที่รักษาด้วยวิธีง่ายๆได้ก่อนไปพบแพทย์ แต่เนื่องจากการให้ความรู้อะไรต่างๆทำให้คนไข้หวังจะพึ่งหมออันนี้ไม่ความอันนี้คุณพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ผิดนะครับหมอเอ่อก็ไม่ได้ผิดแต่เป็นเพราะระบบ ไม่เอื้ออำนวยทำให้ต้องไปรอ นะครับที่โรงพยาบาล อีกประเด็นหนึ่งที่ผมพูดถึงก็เรื่องของการเข้าถึงการบริการคือระยะเวลาการรอคอยนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพรถติดนี่ก็เรื่องหนึ่ง นะครับ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดถ้าอยู่ในอำเภอในเขตอำเภอ นะครับตัวเมืองอำเภอ อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะห้านาทีสิบนาทีก็ไปถึงโรงพยาบาล แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ในระดับตำบลนะครับ การจะเข้ามาถึงป่วยเล็กน้อยเข้ามาถึงโรงพยาบาลบางที่ใช้เวลาสองชั่วโมงแต่โดยเฉลี่ยนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับประมาณ ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง ถ้ามีรถส่วนตัว พ่อแม่พี่น้องครับ ใช้เวลาเดินทางครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงมาถึงโรงพยาบาลเจอคนไข้เยอะๆกว่าจะรอพบแพทย์อาจจะใช้เวลาสามสี่ห้าชั่วโมงซึ่งเป็นเวลาที่ดีกว่าหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ แต่พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าคนไข้อาการหนัก มีห้องฉุกเฉินก็จริงแต่ห้องฉุกเฉินไปดูเลยครับ หมอพยาบาลแทบไม่ได้พัก ปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าการกระจายของสถานบริการ ที่ผ่านมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเราทำได้ดีที่สุดนะครับคือมีโรงพยาบาลอำเภอในทุกอำเภอ แต่มัน มัน มันเพียงพอไหมครับที่จะย่นระยะเวลาการเดินทาง สิ่งหนึ่งที่เราควรทำตอนที่เราเหมือนกับตอนที่เรามีโรงพยาบาลอำเภอทุกอำเภอก็คือการที่ทำให้ มีโรงพยาบาลในระดับตำบลในระดับตำบลนะครับอาจจะมีหมอสักคนหนึ่งพยาบาลสักห้าคน ถ้าผมพูดประเด็นนี้ปุ๊บ ก็จะมี ผู้บริหารรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยก็บอกว่าเฮ้ยเราทำแล้วนี่เรามีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในทุกๆตำบล พ่อแม่พี่น้องครับเคยเข้าไปดูไหมครับ มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งไหนบ้าง ที่เป็นโรงพยาบาลจริงๆคำว่าโรงพยาบาลจริงๆคือมีหมออย่างน้อยก็หนึ่งคนละมีพยาบาลอย่างน้อยก็ต้องห้าคนมีอุปกรณ์ ยาก็ยังมีไม่พอ ยาก็ยังมี ชนิดของยาที่ไม่ครอบคลุมการรักษาโรคง่ายๆนั่นหมายถึงว่าตลอดเวลา ยี่สิบ ปี สิบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่บอกว่าเรามีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั่นแหละ เราถูกหลอกมาตลอด ว่ามันเป็นโรงพยาบาล แต่จริงแท้แล้ว พี่น้องครับ มันคือสถานีอนามัยที่มาเปลี่ยนชื่อเท่านั้น แต่พรรคเพื่อชาติวันนั้นที่ผมบอกอธิบายในรายละเอียดเลยว่าเรา จะทำให้โรงพยาบาลตำบลมีหมอให้ได้ทุกโรงพยาบาล อาจจะใช้เวลาสิบปียี่สิบปีแต่มันควรเริ่มต้นตั้งแต่ณปัจจุบันนี้ใช่ไหม พี่น้องครับ เราจะทำยังไงก็ใช้ระบบเดียวกันนะครับ เราจะคัดเลือกลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในตำบลนั้น นะครับ เด็กมัธยมเนี่ยปลายเนี่ยครับ เอามาสอบแข่งขันกัน แล้วคัดเลือกนะครับคนเก่งประจำตำบลนั่นแหละ หนึ่งคนเนี่ย เอามาเรียนแพทย์โดยให้ทุน อีกห้าคนเนี่ยเอามาเรียนพยาบาล แล้วก็ให้ทุน ส่วนโครงสร้างของโรงพยาบาลที่จะปรับจาก สถานีอนามัยมาเป็นโรงพยาบาลอันนั้นไม่ยากครับงบประมาณก็ใช้ไม่เยอะด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ซึ่งก็เดี๋ยวนี้ราคาถูกลงเยอะนั่นคือที่ผมบอกว่า นะครับเราแก้ไขในเรื่องของคุณภาพของการรักษาและการเข้าถึงบริการ ส่วนอีกวันหนึ่งผมก็มาเติมนะครับมาเติมในเรื่องของ การแพทย์ทางไกลหรือ telemedicine หรือจะเรียกว่าหมอออนไลน์หรือหมอทางไกล อะไรก็แล้วแต่ความหมายเดียวกัน คือ เราใช้เทคโนโลยีทุกวันนี้ที่เรามีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมกว่าเกือบทั้งทั้งประเทศเกือบทุกตำบลนะครับมีแต่ในป่าในดอยที่อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงเท่านั้น แล้วเราทำยังไงนะครับเราก็ต้องสร้างนะครับ สร้างโปรแกรม ระดับใหญ่นะครับที่จะทำให้นะครับ คนไข้นะครับสามารถเข้าถึงนะครับการปรึกษาการให้ข้อมูลการรักษาพยาบาลแม้กระทั่งการจ่ายยา ผ่านทางแอปพลิเคชันที่เราจะจัดเตรียม และคนไข้พี่พ่อแม่พี่น้องนะครับเจ็บป่วยขึ้นมา เอาโทรศัพท์มือถือนะครับติดต่อเข้ามา อาจจะพูดคุยกับเครื่อง การแชทหรือจะเป็นการพูดคุยโดยใช้เสียง ก็ได้ และเครื่องนะครับที่เราเรียกว่าหมอทางไกลหรือหมอออนไลน์หรือ หมอ ทางไกลของเราเนี่ย ก็จะมีการตอบกลับมานะครับอาจจะเป็นเครื่องตอบมาแต่โปรแกรมนี้ได้รับความเชื่อถือมากนะครับสามารถรักษาวินิจฉัยโรคง่ายๆเนี่ยได้ดีกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเมื่อพูดคุยพ่อแม่พี่น้องก็พูดคุยกับเครื่องนั่นแหละ พูดคุยเหมือนกับพูดคุยกับ หมอที่โรงพยาบาลตอนที่ไปหา นะครับ แล้วเมื่อรักษาเมื่อตรวจดูแล้ว ถ้าเป็นโรคง่ายๆเป็นโรคที่อ่ะลองเอายาไปทานก่อนนะครับก็จะมีการสั่งจ่ายยาและเมื่อสั่งจ่ายยาก็จะมีระบบนะครับเอายาไปส่งถึงที่บ้านโดยเรามีระบบของอสมที่จะช่วยกระจายยาไปสู่พ่อแม่พี่น้องอาจจะใช้เวลาสักสามชั่วโมงแต่ดีกว่าพ่อแม่พี่น้องเสียเวลาเดินทางสองชั่วโมงไปรอที่โรงพยาบาลอีกอีกสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงแล้วก็ต้องเสียเวลาเดินทางรอพบแพทย์ แล้วก็กลับมาบ้าน ประหยัดกว่ากันเยอะเลยครับ ครับอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแต่ถ้าเป็นโรคยากๆทาง หมอทางไกลก็จะบอกแนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าอันนี้จะต้องมาโรงพยาบาลนะบางอำเภอที่อยู่ใกล้คือโรงพยาบาลนี้เดี๋ยวมามาถึงให้แจ้งนะครับเพราะระบบจะทำการนัดหมอให้จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอคอยเพราะมันเป็นโรคที่เราตรวจมา ขั้นแรกแล้วว่ามันเป็นโรคที่จะต้องพบแพทย์และให้แพทย์ตรวจละเอียด อันนั้นก็คือเรื่องที่สี่ที่พูดถึงในวันนั้น ส่วนในเรื่อง ที่ห้าที่พูดถึงในวันนั้นก็คือคือพูดในเรื่องเกี่ยวกับ เราสูญเสีย นะครับเราสูญเสียเขาเรียกว่าทาง ภาวะทางเศรษฐกิจ ไปกับการที่บอกว่านะครับคุณเกษียณแล้ว คุณอยู่ในวัยเกษียณแล้ววัยเกษียณคืออะไร กฎหมายบอกว่าถ้าคุณทำงานมาจนถึงอายุหกสิบปี พอหกสิบปีบวกอีกหนึ่งวันคุณคือคนที่หมดสมรรถภาพคุณเป็นคนที่ต้องเป็นภาระของสังคม มันใช่หรือครับ วันนี้ เราสุขภาพดีขึ้นเยอะ คนอายุหกสิบปี เหมือนผม เฮ้ย ผมยังทำงานได้อยู่ ผมยังทำนู่นทำนี่ได้อยู่ผมยังแข็งแรงดีอยู่แล้วทำไมมาบอกว่าวันนี้ ผมหมดสมรรถภาพแล้วผมไม่สามารถ หารายได้ผมจะต้องเป็นภาระของสังคม และเชื่อไหมครับวันนี้ ประเทศไทย เราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยเรียบร้อยแล้วเรามีนะครับ หลายเมืองใหญ่นะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศที่มีผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปมากเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากร ตัวเลขตรงนี้เป็นการสูญเสียแล้วก็เป็นการเพิ่มภาระให้กับ ประเทศชาติ เพราะถูกกำหนดว่า เรา ทำงานไม่ได้เราไม่มีงานให้ทำแล้ว เราจะต้องรอรับความช่วยเหลือจาก ลูกจากหลานจากคนในบ้าน จากรัฐบาลที่ก็ช่วยเราแค่หกร้อย ต่อเดือน มันมีประโยชน์ครับมันช่วยได้ครับ ไม่ได้นะครับ เรามาดูนะครับว่าเราจะทำยังไง เราจะต้องมีการที่จะสร้าง ตัวที่จะมาชี้วัด มาวัดได้ ว่าคนที่อายุหกสิบปีนั่นน่ะจริงๆแล้วเนี่ยความสามารถทางด้านสมองนะครับความสามารถทางด้านทางกายความสามารถทางด้าน จิตใจ เขาอยู่ในวัยไหนกันแน่ บางคนอาจจะเฮ้ย แข็งแรงดีอยู่ หัวสมองยังดีเยี่ยม จิตใจก็ยังดีไม่เป็นโรคจิต เหมือนคนอายุห้าสิบก็เป็นได้ เขาก็สามารถทำงานต่อได้ครับ และถ้าเมื่อเขาสามารถทำงานต่อได้ครึ่งหนึ่งของคนอายุหกสิบสามารถทำงานต่อได้ สามารถจะไปมีอาชีพ มีกฎเกณฑ์รองรับว่าจะต้องรองรับคนกลุ่มนี้เข้าทำงาน นะครับ จะเพิ่มเศรษฐกิจของประเทศชาติได้จะสามารถเพิ่ม จี ดี พี ของประเทศชาติได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ นะครับ วันนี้ที่ห้าเรื่องที่ผมพูดไป วันนี้ผมจะพูดเติมเลยครับ อยากจะเติมในเรื่องที่มันอึมๆครึมๆเป็นเรื่องที่อยู่ใต้ โต๊ะใต้เก้าอี้ใต้พรม ในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องที่เกี่ยวกับยาในเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศชาตินี้ ผมยกตัวอย่างอันแรกก่อนเลย เรื่องกัญชา พ่อแม่พี่น้องครับ ไปถามหมอนะครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปไม่เห็นด้วยกับนโยบายนโยบายกัญชาเสรี แม้กระทั่งไปถามหมอ ทางเขาเรียกการแพทย์แผนไทยก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับการเปิดนโยบายกัญชาเสรี มันก่อให้เกิดปัญหาอย่างมากมายเยาวชนเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายกว่ายาบ้า เพราะเขาบอกว่ามันถูกกฎหมาย ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเรามาเสพกันให้สำราญ เราจะได้พักเราจะได้มีความสุขกันทุกวัน เครียดเครียดไม่ต้องเครียดแล้ว เพราะมันมันถูกต้องเหรอครับ แล้วลูกหลานนะครับเราเกิดในสังคมที่กัญชาเสรีเนี่ยมันถูกต้องไหม เราอยากให้ลูกหลานเราเป็นอย่างนั้นเหรอวันๆไม่ต้องคิดอะไรหรอกเสพแต่กัญชา แม้กระทั่งคนวัยทำงาน เครียดมากขี้เกียจทำงานแล้วเสพกัญชาตอนกลับบ้าน แล้วมันจะได้งานไหมครับแทนที่จะเอาสมองว่างๆไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็เตรียมแผนที่จะทำงานในวันต่อไป หรือเรียนหนังสือต่อไป และที่สำคัญนะครับ วันนี้ เราหากัญชาได้ง่ายมาก ง่ายจริงๆไปไหนก็สามารถซื้อได้ ซื้อได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้ควบคุมนะครับว่ากัญชาที่ที่ขายนั่นน่ะ มันมี ซี บี ดี กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันมากๆมีผลต่อจิตประสาท ก็จะเกิดปัญหาตามมา พ่อแม่พี่น้องครับ กัญชาไม่ใช่ปัญหาเล็กๆและต่อไปเนี่ยมันจะเป็นปัญหาต่อการท่องเที่ยวที่ผม ขอบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ หลายๆคนเจอแล้วนะครับ วันนี้ เราสามารถซื้อยาดมที่มันมีส่วนผสมของกัญชา น้ำมันกัญชาเราสามารถซื้อ ยาหม่องที่มีส่วนผสมของกัญชา เราสามารถซื้อ ยาหลายๆชนิด เครื่องสำอางหลายๆชนิดเครื่องประทินผิวอะไรต่างๆนะครับที่มีส่วนผสมของกัญชา แล้วเราบอกว่ามันเสรี วันนี้มันเสรีเฉพาะเมืองไทยนะครับ แล้ว คนขายนะครับเคยคิดถึงคนซื้อไปไหมว่าเขามีความรู้หรือเปล่าแล้วเขารู้หรือเปล่าว่าไอ้สิ่งที่เขาจะซื้อกลับไปบ้านเขาเนี่ย มันผิดกฎหมายบ้านเขา แล้วเขาก็พกกลับไป บางประเทศ โทษหนักมาก เรากำลังสร้างบาปให้กับนักท่องเที่ยวและต่อไป นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยเมื่อกลับประเทศจะถูกตรวจสอบมากขึ้น แล้วเราบอกว่า รายได้ของประเทศอันดับหนึ่งก็คือการท่องเที่ยว และถ้าเกิดเขาไม่กล้ามาเที่ยวล่ะ มันคืออะไรครับหายนะจะเกิดขึ้นไหมครับ เพราะเราไม่เคยบอกกับคนขายเลยว่าเฮ้ยคุณต้องถามก่อนนะว่าเขาจะเอาซื้อกลับบ้านหรือเปล่าแค่ยาดมแท่งเดียวถ้ามันมีส่วนผสมของน้ำมันกัญชาเขาเอากลับบ้านเขาโดนนะครับ แล้วโดนโทษหนักด้วยเขาจะเข็ดที่ไม่กล้ามาเมืองไทยนะครับ อันนี้ผมฝากไว้ให้ ทุกๆรัฐบาลที่จะมาบริหารครับรับทราบว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเราปล่อยกัญชาเสรี อันนี้คือเรื่องกัญชานะครับ ทางการแพทย์แผนไทยทางการแพทย์แผนปัจจุบัน เรา มองว่ากัญชามีประโยชน์นะครับเอามารักษาได้นะครับในหลายๆเรื่องแต่ไม่ได้วิเศษวิโส นะครับที่จะรักษาทุกโรคนะครับรักษามะเร็งยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะครับอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะครับว่ากัญชารักษามะเร็งได้แต่เอามาช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายไม่ต้องทรมานอันนี้เราเชื่อว่ามันมีประโยชน์นะครับก็ในหลายๆเรื่องนะครับที่ไปโฆษณาว่ากัญชามีประโยชน์อย่างนู้นอย่างนี้รักษาได้ทุกโรคผิดหมดนะครับขอให้ฟังการแพทย์ แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยที่ศึกษาเรื่องนี้นะครับเขาจะบอกเราได้ดีนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่อง ที่มันซุกไว้นะ อึมอึมคึมคึม เรื่องเพศศึกษา เราเมื่อสิบปีเนี่ยเราพูดถึงว่าเราควรจะให้ความรู้ด้านเพศศึกษากับ เยาวชนของเรา ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ผมยังไม่เห็นมีหลักสูตรอะไรที่จะให้เยาวชนของเราเนี่ยได้เรียนรู้เพศศึกษาให้ สามารถปกป้องตัวเองได้กับอารมณ์ของ วัยรุ่น ที่มีอารมณ์ชักจูงง่ายกับเรื่องเพศศึกษาที่แปรปรวนได้ง่ายกับเรื่องเพศศึกษา วันนี้เราแทบจะปล่อยให้วัยรุ่นเราเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับเหมือนกันจะบอกเลยว่าไปเรียนรู้ด้วยตัวเองให้ช่ำชองแล้วค่อยมาทำงานแล้วค่อยมาแต่งงาน พ่อแม่พี่น้องครับ เราจะเกิดปัญหาเด็ก นะครับ ลูกหลานที่จะตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์อีกขึ้นอีกเยอะแยะ แล้วเราก็ยังบอกว่าการทำการทำแท้ง ยังมีข้อกฎหมายที่ ควบคุมอยู่นะครับคนทำก็ผิด คน มาทำก็ผิดนะครับอันนี้นะครับผมขออยากให้มาศึกษาแล้วก็เปิดช่องนะครับทำหลักสูตรให้มันชัดเจนว่าในวัยแต่ละวัยควรจะมีเพศศึกษาในระดับไหน แล้วก็ขอก้าวเข้าไปนะครับเรื่องเพศศึกษา เรากำหนดเราแทบจะเป็นประเทศที่ ล้าหลังมากๆนะครับ ล้าหลังมากๆที่กำหนดว่าอุปกรณ์ที่ช่วย ส่งเสริมด้านการเพศเครื่องเพศศึกษาเครื่องกระตุ้นความสำราญอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องผิดกฎหมายเราไม่ยินยอมให้เปิด พ่อแม่พี่น้องครับ เราไม่ยินยอมให้เปิดแต่เราก็หลิ่วตาข้างหนึ่งให้มีการนำเข้าก็ผิดกฎหมายแล้วก็เข้ามาขาย มันไม่ถูกต้องนะครับ ผมยังมองประโยชน์ของการที่จะมี เครื่องช่วยในเรื่องของความสุขทางเพศนะครับที่ถูกต้องนะครับถูกอนามัยนะครับและแนะนำวิธีใช้ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อแก้ปัญหานะครับในครอบครัวนะครับทั้งสามีภรรยานะครับให้มีความสุขนะครับจะได้ไม่ต้องไปทำเรื่องในเรื่องของการผิดศีลธรรม นะครับในประเทศนี้เรื่องการป้องกันเรื่องการคุมกำเนิดนะครับแจกจ่ายให้มันทั่วถึงนะครับกับเด็กนะครับให้เด็กพกถุงยาง หรือกินพก ยาคุมสอนใช้วิธีถูกต้องยังดีกว่าปล่อยให้เกิดปัญหาแล้วเราค่อยมาแก้ไขเป็นเรื่องใหญ่ๆไม่งั้นกระทบ กระเทือนด้านจิตใจนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับ หลายๆเรื่องนะครับที่กำลังค่อยๆทยอยนึกว่าเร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 าหมกมันไว้ข้างใต้แต่ว่าเรา มัน มันอึมครึมอยู่เดี๋ยวคราวต่อไปก็จะหาเรื่องมาคุยเสริมให้นะครับวันนี้ก็เราก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับก็ ขอ ยุติ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับ